กูเลือกก็เลือกเลย
กูเล่นเองก็ได้
อ้าวเจ๊งมีคุย
อุ้ย
เรียบร้อยสัตว์
อีปวดป่วยสัตว์เอ้ยจะตายเหี้ย
กูรอดไอ้สัตว์ เข้ากูแต่ละดอกเจ็บหน่อยนะ ว้าเหี้ยตายไว้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยตายสัตว์เอ้ย
<coughs> เหลือนิดนึง
อ่ะ ตายได้สัตว์
ไอ้ผ่านคูดาว
เฮ้ยเหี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 ้ย
หายเจ้ากูจะโดนแดกเองไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยควีนมา
บวกโคตรมันเนี่ยบอกไว้เลยเรียนเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่เลนนี้ได้สัตว์กูสิงมึงเลนนี้ได้สัตว์
ไอ้สัตว์
อย่าอินกู
ตาย ตายไปไอ้เหี้ย ตายไม่แรงเลยไอ้เหี้ย มูสปีดได้พอๆกันเลยแบบที่แบบ
หมาเหรอไอ้สัตว์หมาเหรอแปลงร่างหมาเหรอไอ้เหี้ย
เรียบ
กูรอครูดาวอยู่ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย สัตว์
ไอ้สัตว์กูสว่างดักหน้าไอ้เหี้ย เจ๋งไอ้เหี้ยไม่ทันวะ
เหี้ยอะไรสัตว์
ป่าเลยเออ
เหี้ย
ไอ้ฟรีมีควีนเอิร์ธไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูหนีไอ้เหี้ย โอ้โหเจ็บเจ็บ
ไอ้ควาย มีที่มาเก็บ
โอ้โหเหี้ยโดน โอ้ยเหี้ยกูโดนเก็บไม่ตัด ป่าไม่ทันวะ
ไปไหนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ จะเก็บกูเหรอ เออ
อืม
สัตว์
ไอ้เหี้ย
หมาเวท
คุยเจอกูรอดชีวิตเก็บเรียบร้อยเลยสัส
หากูไม่เจอเลยสัตว์นี่กูเอากลับบ้านนี่เหี้ย
ต้องหาของหายต้องหาของหนี
เหี้ย
หมาอะไรแค่น
ไม่ใช่หมามาทั้งคนเลยสัตว์
ตัวอะไรแค่นอยู่เฮ้ยอะไรแค่นหายตัว
มันวิ่งไวจังวะ มันสโลว์แล้วนะ เกี่ยวกับการนะครับเวท
นี่แน่กูขอไอ้สัตว์หมันไส้เหี้ย
เหี้ยแล้ว เดี๋ยวมันก็กู
อ้าเหี้ยแมวแมวเลย
ไอ้เหี้ยไม่คุยไอ้สัตว์ไม่คุยนี่เด็กแมวด้วยไอ้สัตว์
เออ
เหี้ยคุยไม่เป็น
สตาร์โดดเคยดิ ตายเหี้ยหลายขนาดนี้ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
เหี้ย
กูโดนจนกูชินแล้วเหี้ยกูรู้แล้วมันต้องทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
นี่แหละแค่ตีไม่ได้เหี้ยตีมูเลต้าไม่ได้สัตว์
เนี่ยตัวอะไรก็
โอ้ยเหี้ยโดนไฟ
ตายเหี้ยตาย วิ่งจอกมาถามพ่อมึงเลย
เอาเหี้ยแล้วกูไอ้เหี้ยโดนหมาไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
เบเบอรี่ แต่มาตีลาก
ไอ้เหี้ยหมามีเหี้ยอะไร
หมาเหี้ยจริง
โอ้มันก็แค่ตีตายกู ลูกแค่ตีตายได้สิตัว เฮ้ยมึงรับถึงนั้นเลยเหรอ
โอ้บีบีแล้วเพื่อน
เข้าอยู่เพื่อน
ไม่ได้ด้วยเหี้ย
มีคอนเนโคพายวัวมาดิมา
โอ้โห
บวกตรงนั้นปะล่ะเดี๋ยวบวกกูตรงนี้ปะล่ะ มาดิวะ
ไอ้เหี้ยมันห้าวว่ะไอ้เหี้ยใจมันได้ว่ะไอ้เหี้ยใจมันได้ว่ะเพื่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยมันได้จริงว่ะ
ใจมันได้จริงว่ะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเด็กเด็ก
ไอ้เหี้ยมึงจะบวกกู
เหี้ยจริงว่ะ
ควายเหี้ยเป้งเป็น
ตรงนี้ปะ
pure damage นะมึงไอ้เหี้ยBKB เอาไม่อยู่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อ่ะมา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 ไอ้สัตว์มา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 วักบ้านทันไหมเนี่ยโอ้ยเหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์ไอ้ตายแล้วกู
โอ้โหไอ้เหี้ย
ขวาไม่ได้เพื่อนไอ้เหี้ยขวาตีติดล่าไอ้แบบ
ตายเหี้ยโดนแจ็คด้วยไอ้สัตว์
ไม่คุ้มแล้วนะ
มันไม่ค่อยบูโดดนะไอ้เหี้ย เออสปีเฮียสปีริตเลย มาแล้วมา มามาเจอกูเลยนี่ ถ้ามึงเลิกก็ล่ะมึงเลิกใจเหรอ
อ้าว ไอ้เหี้ยตายห่าเลยเหรอไอ้เหี้ยลีน่า
มึงเลิกใจกูอะไรสัส
ไอ้ลีน่าตายห่าเลยสัตว์เลย
หนีไปแล้วเพื่อน โอ้โหเหี้ยหมดเลยคลิป
มันเซ็ตตัวเองเนาะ เฮ้ยไปแล้วจิกเกี้ย ไอ้เจ้ากู เออวิ่งมาดิมาบอกกูตรงนี้ดิ
ไอ้เบคไปไอ้เหี้ย
เอาบ้าพ่อมึงเหรอสัตว์
ไปไอ้เหี้ยติดใบตลอดแดกไอ้เหี้ยติดใบ แน่แน่ เอาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาดิมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้คลิปวิ่งดิสัตว์ไอ้ทีเด็ก
ตีกูได้ปะล่ะตีกูได้เปล่าตีกูได้เปล่า ตีกูได้เปล่าไอ้สัตว์
เออบูได้ เออเบรกเจ๋งนี่เบรกเจ๋งนี่เบรก
ไปดีกว่า
เจ๋งดิเหี้ยอยู่เลยนะ
เกียร์ดีๆเขาเจอนะ
เออจะตายกันตรงนี้ไอ้สัตว์
ไอ้ปอย
โอ้ยเหี้ยป้องไอ้สัตว์ดึงบังกูมึงไงเหี้ย สัตว์ กูโดนเพื่อนมาที่บล็อกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงใส่ร้ายกูสัตว์
เรียงแบนเนี่ย report report เนี่ย report
ใส่ร้ายกูเพื่อน
53 วินาที easy 72 easy
เจ็ดได้เจอไอ้เหี้ยแล้ว72 easy สัตว์
เออแม่ง
ไม่รู้ว่า เคยเจอมาก่อนป่ะ
ไม่รู้
เอายิงตายเหี้ยเบรกไม่ทันไอ้สัตว์
ตามไม่ทัน
อืม
โอ้ทีมห้าไอ้เหี้ยไม่น่าแบบยื้อนานจัง
ข้าวมันทีมห้า
ไอ้ขู่ข้างเรานี่กูตายกระจุยได้สภาพอะ
ฮีเบคตายน้อยกว่ากูอีกฮีเบคตาย3ตัวกูตาย5ตัว
อืม